สวัสดีชาว FEED ครับพวกเรา PERSES
ค่ะ วันนี้เป็นยังไงบ้างคะมาร่วมงานกับ FEED Y Capital ครั้งที่สอง
ครับผมก็จริงๆ นี่ก็เป็นครั้งแรกที่ทาง FEED ได้เชิญเรามาออกงานนี้นะครับ ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆ เพราะว่าแฟนๆ ของหลายๆ ศิลปินก็เยอะมากๆเลยครับ พวกเราก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ยินดีมากๆ ที่จะได้มาโชว์ให้ทุกคนดูกันวันนี้ครับผม
ค่ะ วันนี้มีอะไรมาโชว์เป็นพิเศษให้กับแฟน
มีอะไรบ้างฮะ
วันนี้ก็เราก็มีเพลงของพวกเราครับผมของเรา PERSES สามเพลงครับมาฝากให้กับแฟนๆทุกคนได้ฟังกันนะครับผมแล้วก็ได้มาสนุกด้วยกันนะครับผมหวังว่าทุกคนจะร้องตามกันได้นะครับ
ครับเป็นเพลงน่ารักน่ารักครับ
Yes sir
ๆนี้ขอโชว์สักหนึ่งท่อนได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับ
อ่า
ลอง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 ครับลองครับ
คุณพี่งงเลย ลองสักหน่อยไหมอ่ะเดี๋ยวงั้นเพลงน่ารักน้องหน่อย เดี๋ยวเราเต้นเดี๋ยวบักกี้ร้องไห้
โอเคครับผม
ครับผม
ว่า six seven โอ้เธอช่วยน่ารักน้อยลงหน่อย ไม่อยากต้องคิดถึงเธอบ่อยล่องลอยอยู่ในฝันกลางวัน
พอแค่นี้ครับ
โอเค น้ำจิ้ม น้ำจิ้ม เป็นน้ำจิ้ม น้ำจิ้ม
แล้วก็เดี๋ยวมาติดตามในงานนี้และนอกจากงานนี้ติดตามผลงานที่ไหนบ้างคะ
ครับผมก็สามารถติดตามการเคลื่อนไหวของเรา PERSES ทั้งหมดได้ทาง PERSES underscore official แล้วก็ GNEST underscore official ทางโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์มเลยครับ
พูดถึงงานครั้งนี้หน่อยค่ะ FEED Y Capital ครั้งที่สองค่ะ
อ่ามา
นะครับผมก็สำหรับงานวันนี้นะครับเราก็ดีใจมาก ๆ ที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของงาน FEED Y นะครับผมก็ดีใจที่ได้มาแบบช่วยกันแบบว่าสร้างความสนุกด้วยกัน
ใช่
เออ
สุดท้ายนี้ค่ะ อยากจะให้ฝากส่งกำลังใจให้ผู้จัด FEED นะคะ
โอเคครับผม โอเค ครับผมก็อันนี้ของผมเกริ่นก่อนนิดนึงแล้วค่อยโอเคครับผมก็ผมรู้สึกว่างาน FEED ครั้งนี้เนี่ยแบบว่าเป็นงานที่ดีมากๆเลยที่เรามาช่วยกันผลักดันอุตสาหกรรมทั้งอุตสาหกรรมบันเทิงครับผมทั้งฝั่งซีรีส์วายแล้วก็ฝั่ง T-POP ที่จะช่วยแบบว่าผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ให้คนต่างชาติได้รู้จักของรู้จักประเทศไทยมากขึ้น แล้วก็ผมว่าเป็นงานที่ดีมากที่เกิดขึ้นเกิดการสนับสนุนแบบนี้ขึ้นมานะครับผมแล้วก็มีอะไรฝากอีกครับปาล์ม
ครับก็ขอฝากเอ็นดูพวกเราด้วยนะครับ PERSES นะครับฝากด้วยนะครับครับก็งานดีๆอย่างนี้ครับก็อยากให้แบบมีตลอดไปเรื่อยๆครับทุกๆ ปีเลยครับแล้วก็เชิญพวกเรามาได้ครับแล้วก็พี่ๆศิลปินคนอื่นๆด้วยครับแล้วก็พี่ๆนักแสดงคนอื่นด้วยครับฝากด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พวกเรา FIRZTER ครับ
ค่ะ วันนี้มาร่วมงานกับ FEED Y ครั้งแรกเลยไหมคะ
ครั้งแรกเลยครับ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากครับ เพราะตื่นเต้น
ก่อนขึ้นโชว์เมื่อกี้
ใช่เพราะว่ามีวงที่โชว์เขาก็โชว์ดี
เต้น
แล้วก็พอเราได้ไปก็คือแบบคนเยอะด้วยอะไรเงี้ยเหมือนคนมา support ที่แบบว่า
ใช่
วงการของซีรีส์วายอะไรเงี้ยใช่
ก็ตื่นเต้นมาก ๆ จริง ๆ แบบไม่รู้จะพูดอะไร เพราะรู้สึกว่าก่อนจะขึ้นไปอะครับ มันเป็น feel ที่แบบเราจะทำได้หรือเปล่า
แล้ววันนี้พวกเราโชว์เต็มที่ด้วย
ใช่พวกเราโชว์เต็มที่มากๆครับ
จริงครับ
ค่ะ แล้วประทับใจอะไรบ้างคะ หลังจากที่ขึ้น เวทีโชว์ให้กับ เอฟ ซี อยู่แล้ว
ก็
จริงๆ เราประทับใจที่เราได้มางานของ FEED อยู่แล้วครับใช่
ใช่
เพราะว่าเราก็อยากที่จะแบบว่าสนับสนุนซอฟต์พาวเวอร์อะไรเงี้ยเพราะจริงๆ มันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของคนไทยอันเนี้ยมันเป็นอะไรที่แข็งแรงมาก และเป็นอะไรที่แบบมันดีอะ
ใช่ ใช่ครับ ก็เป็นอีก สอง คนที่สนับสนุนในเรื่องของวงการซีรีส์วายหรือว่าจะเป็น T-POP นะครับผมก็อยากให้
ใช่ครับ
สอง อย่างเนี้ยมันเติบโตขึ้นไปได้อีกเรื่อยๆครับ แล้วก็ตอนที่เราออกไปร้องเนี่ยก็เอ่อเขาเรียกว่ายังไงอ่ะรู้สึกดีใจที่ถึงแม้คนที่จะจะไม่รู้จัก FIRZTER ครับก็ทุกคนก็ยังกรี๊ดให้กำลังใจ
ยังสนุกกับพวกเราอ่ะ
ขึ้นมาครับผม
ใช่
ค่ะผลงานฝากผลงานหน่อยค่ะ
ก็ฝากผลงานนะครับ เพลงล่าสุดของ FIRZTER ที่เพิ่งออกไปเลยก็คือเพลงรอ Only You นะครับ ฝากไปติดตามได้ใน White Music Official แล้วก็ FIRZTER Official จะมี ไอ จี ของพวกเราทั้งสองคน ถ้าอยากไปแบบรับชมว่าเรามีงานที่ไหน หรืออยากไปสนุกกันที่ไหนก็ FIRZTER Official ได้เลยครับ
ได้ค่ะสุดท้ายนี้อยากให้ฝากส่งกำลังใจให้กับผู้จัดงานค่ะ ให้กับทีม feed ค่ะ
ครับก็ฝากส่งกำลังใจให้กับทีม FEED นะครับผมก็สู้ๆนะครับผมแล้วก็ขอให้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขครับแล้วก็ขอให้ทุกคนเอ่อไม่ต้องเครียดเรื่องใดๆครับผมขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีครับ
และ FIRZTER ก็จะคอย support นะครับ มีงานอะไรก็เรียก FIRZTER มาโชว์ได้ตลอดครับ เราจะเป็นกำลังใจสำคัญให้พี่แน่นอนครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ